ตุ๊กตา
แต่ว่าขยับตาไม่ได้นะ หนูชอบมากเลยเพราะว่ามันเป็นตาลิ้นจี่
แล้วก็อันนี้
คายเบบี้
ตัวละ500อันนี้ตัวละ600มั้งคะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นชุดลาบูบู
อันนี้พี่ไอบอกว่าซื้อมาใหม่
อันนี้ของเล่นให้น้อง
โลมั่ง ก็มีอีกอันนี้
ป้า เธอคือหลายแท้
อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาน่ารักเหมือนกัน
อุ้ย
อันนี้หนูจะเอาไปตั้งโชว์ในห้อง
โอเคลูก
อันนี้เป็นเทสทูแต่ว่าเอาให้น้อง
อื ม
อันนี้เป็นผม
ผมรอนแล้ว
สาวผม
<laughs> ป้าดนางมันนางม่านรอย
อันนี้เป็นแบบ
โอ้เกี่ยวใช่ไหมลูกโอเค
ห้อย ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นหมีน้อยเกาะดวงจันทร์อะไรประมาณนี้
อื
อันนี้เป็น 3K
ม
แล้วก็หมดแล้วค่ะ มีขนม
ขนม
อันหนึ่ง
ไปเราไปกินกันนะคะ
กินได้อยุติ เอาขนมจริง อืมเนาะ โพสแล้วโพสแล้ว
เย่ตุ๊กตาร้ายแล้วค่ะ มันหกของก็เลย
มีกระโปรงตุ๊กตาห้องเรามีผู้หญิงอยู่เหรอลูก
นี่ไงคะของน้อง
<laughs> ทำไมโอ จะใส่กระโปรงให้น้องอืม
มีโบด้วย
อันนี้มาใส่ด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้มันตัวน้อยกว่า
มันหุ่มท้องน้องบ่ล่ะลูก <laughs>
เดี๋ยวพิงเลยน้องไปตัวน้อยคนเหมือนกับเธอชื่อน้องหนูแม่ เพนกระจุงอางนะคะ
ทำไมมันฝง
มันฟง
เดี๋ยวได้แล้ว
ใส่โบให้
เออ
มันแน่น
มันเป็นผู้ชายพี่มันต้องเหมาะกับตัว สีชมพูไง ว่างั้น
เน่าแล้วนะ
ใช่นั่ง ลูกตานั่งคนนึง
<laughs> เก็บทำไมมี
นึกว่ามันอันปลาแห้งมากเป็นอย่าง
<laughs> อืม
แล้ว
ใส่เบิงฟ้าตัวใส่กระโปรงจีจมปู โอ้สวัสดีค่ะหนูเป็นผู้หญิงนะคะ
น่ารัก
<laughs> อืม
วันนี้เรามาเปลี่ยนลุคลาบูบูของเรานะคะ
อืม มันก็สิหัวโพ ไปซ้อมแล้วเหรอลูก
ได้แล้วค่ะ
แม่พี่ชูชู
หนูกินไวจัง
ใช่ไวมาก
ทำไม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 
ทำไมอะไร
ทำไมทำไมทำไมช่างเถอะ <laughs> อันนี้คือของทั้งหมดที่หนูให้น้องวันนี้นะคะแต่ว่าตัวนี้แพงมาก
อ๋ออันนี้เอามาให้น้องวันนี้เหรอคะ
อันนี้เก่าแล้วค่ะนานแล้ว
เอออันนี้ก็กลับบ้านให้น้องแบ่งให้น้องแบ่งกันลูกแบ่ง
มันอัน
อันนั้น
กัน
นี้
ก็ของหนูให้น้องเหมือนกันค่ะ
เออใช่ไหมเออ
อันนี้หนูจะเอาไปซักแล้ว เพราะว่ามันไม่เป็นสีขาวแล้วมันเน่า
มันเน่าสิก็หนูจุ๊บจุ๊บจนมันเน่าเลยลูก
อันนี้พ่อจ๋าซื้อให้ อันนี้พ่อจ๋าซื้อให้คนละตัว แล้วก็อันนี้ก็พ่อจ๋าก็ให้แบ่งกัน
อืม อื
ก็มี
ม
ของยายตู่ก็มี ของยาย
ตัว
มันไม่
ตู่
เดียว
นี่
อันนี้ของมามีไง
ของหม่อมมีหน้าเหมือนหม่อมมีเลย
เออ
หน้าแบบ
สวยเหมือนมีเลย
นี่ตัวนี้ยิ่งหน้าเหมือนหมามี
<laughs> คืองิงแขวแก๊กแสกแท้
ใช่ฟันมามันเหมือนฟันหมามี
เฮ้ยจะอ่อนคนบ่มีขนเขียนตะกี้ลิงขาลูก
อี อี
ว้ายคือแอปเปิลเขียวแท้
หมามีไม่มีขนขา
มี
มีไม่มีขนขาลูกไม่มี ขา งับ